หลังจากที่มีพิธีประชุมเพลิงศพอากงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ทางญาติก็ได้ลอยอังคารอากงที่แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดบางนานอกค่ะ ส่วนนางสาวสุดารังกุพันธ์ก็ขอระดมทุนช่วยเหลือผู้ต้องขังมาตรา 112 ที่พ้นโทษจากเรือนจำให้ตั้งต้นชีวิตใหม่ค่ะ นางสาวสุดารังกุพันธ์อาจารย์ประจำคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์ข้อความในเว็บไซต์ Facebook ส่วนตัวนะคะ โดยระบุว่าผู้ต้องขังคดีหมิ่นเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่พ้นโทษออกมาจากเรือนจำหลายคน แม้จะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการกล่าวหาเลื่อนลอยเรื่องผังล้มเจ้า ของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.และการนำกรณีหมิ่นเบื้องสูงมาเป็นเครื่องมือใส่ร้าย เพื่อทำรัฐประหาร แต่อดีตผู้ต้องขังมาตรา 112 ดังกล่าว คงจะไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาจากรัฐบาล นางสาวสุดาจึงขอหารือกับมวลชนผู้รักความยุติธรรมว่าจะช่วยกันลงขันมอบเงินตั้งต้นชีวิตใหม่ให้กับอดีตผู้ต้องขังบางคนได้หรือไม่ เพื่อให้อดีตผู้ต้องขังปรับตัวกลับสู่โลกกว้างอีกครั้ง เว็บไซต์ประชาไทยนะคะเผยแพร่บรรยากาศญาติและผู้เกี่ยวข้องลอยอังคารของนายอัมพลตั้งนพกุลหรืออากง ผู้ต้องขังคดี 112 ที่เสียชีวิตในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ทั้งที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าอากงเป็นผู้ส่ง SMS เมื่อวันจันทร์ที่แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดบางนานอก หลังจากมีพิธีประชุมเพลิงศพอากงไปเมื่อช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่วัดลาดพร้าวค่ะ ส่วนเว็บไซต์ Facebook เครือข่ายญาติและผู้ประสบภัยจากมาตรา 112 นะคะ ขอบคุณผู้ที่ส่งกำลังใจไปให้ผู้ต้องขังมาตรา 112 ในเรือนจำ โดยได้รับการสนับสนุนการจำหน่ายโปสการ์ด ซึ่งเป็นฝีมือของหลานอากงเป็นเงินบริจาคจำนวนทั้งสิ้น 12,000 บาท ด้านนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เขียนจดหมายให้กำลังใจนายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์นักโทษคดีหมิ่นโดยระบุนะคะว่าขณะที่กำลังอยู่ที่วัดลาดพร้าวในงานศพอากง เพื่อนเสื้อแดงคนหนึ่งขอให้เขียนจดหมายถึงนายสุรชัย นายสมศักดิ์ก็เชื่อว่านายสุรชัยไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงในแง่จิตใจและการปรับตัว จะห่วงก็แต่สุขภาพร่างกายของนายสุรชัย จึงหวังว่านายสุรชัยจะมีสุขภาพดีตามอัตภาพ ได้ออกมาสู่อิสรภาพในเวลาไม่ช้า พวกเราที่อยู่ข้างนอกก็จะพยายามผลักดันให้นายสุรชัยและเพื่อนๆได้รับอิสรภาพต่อไป